วันนี้ออกทริปนะครับผมเส้นทางที่ผมมาตรงนี้เนี่ยนะฮะเรียกสายปลายคลองนะครับผมออกมาทางบ้านผมนี่เองนะครับนี่ขามาเนี่ยนะครับผมโอ้โห มังคุดทั้งนั้นเลย นะครับ เอ้ยไม่ใช่ขามาขาไปนะครับนี่กำลังออกนะกำลังออกไปนะครับ กำลังออกไปนะฮะโอ้โห ทางนี้อุดมไปด้วย ผลไม้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็มังคุดนะครับผมก็มีลองกอง ป่าปนหน่อย เนี่ยครับโอ้โหทุเรียน นะนี่ก็ปลูกสองต้นแบบ ถี่กันเลยนะครับ ถามว่าปลูก ทุเรียนแบบว่าโคบหนึ่งเนี่ยนะ ที่เป็นยกโคบขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ปลูกไปทีเดียวเนี่ยสองต้นเนี่ยนะครับผม มือใหม่นะครับ อย่าหาทำนะครับผมมันไม่ดีนะครับผมถ้าทุเรียนเวลามันได้ผลแล้วเนี่ยนะฮะ เวลา ถ้ามีลูกกันเนาะมันจะ เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม ไม่ก็โค่นลงไปเลย นะครับมันเป็นอย่างนั้นเนาะ ทางที่ดีอย่าไปทำอย่างนั้นดีกว่านะครับ นี่นะ นี่ก็ป่าทุเรียนนะครับ นี่ก็มังคุดนะฮะ โอ้โหเต็มไปหมดเลย ทางนี้ก็ด้วยนะครับ ทางนี้จะเป็นลองกองเนาะ มาแถวนี้นะครับผมร้านค้าเยอะแยะ นะครับ ไม่อดตายหรอกครับถ้าคุณมีเงินมาซื้อ นะครับ ตอนนี้ก็ 9:30 แล้วนะครับ วันนี้ออกช้านะครับ อยากจะออกตั้งแต่ประมาณตี 4 ตี 5นะครับมันไม่ตื่นเนาะ ทำงานที่บ้านมันเหนื่อยนะครับผมร่างกายมันล้านะฮะ ก็เลยออกได้เวลาประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยโอ้โห เพียบ ครับและตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้พักอยู่ที่ ริมเขื่อนสัตย์ศรีสะเกษก่อนนะครับผมที่พักเพราะอะไรนะครับ คิดไม่ออกนะครับว่าจะไปที่ไหนดีนะครับผมก็เลยมาพักแล้วก็ถ่ายรูปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอ้ยตรงนี้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมมาดูวิวสินะก้อนเมฆอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปกันเรื่อยๆดีกว่านะครับเดี๋ยวมันก็คิดออกเองแหละนะครับว่าจะไปที่ไหนต่อเนาะ เนี่ยริมเขื่อนตรงนี้เนี่ยนะครับผมสำหรับขาแรกนะครับที่มาปั่นกันเนาะโอ้โหซัดกันเต็มที่นะครับเอาเป็นเอาตายนะฮะ มีบ้างนะครับแบบว่า มาปั่นออกกำลังกายอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับผมแต่ส่วนมากที่ผมเห็นนะไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ เหมือนปั่นลงแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่คุณออกกำลังกายหรือยังไงนะครับขอบ่นนิดนึงเนาะ ก็แล้วแต่เขาเนาะ ล้มตึงไปผมก็ไม่ได้เจ็บตัวนะครับผมก็เจ็บเองนะครับก็ว่ากันไปเนาะ แถวนี้เนี่ยนะครับผมรถวิ่งเยอะด้วยนะครับตอนเย็นๆนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางหลักเนาะของคนในหมู่บ้านแถวนี้นะครับต้องเข้าออกเนาะและอีกอย่างคือมันมีเป็นพวกร้านอาหารตามนี้ด้วย นะครับ นี่เนาะมีร้านอาหารตรงนี้นะฮะ นี่นะครับร้านแจ่มนะครับร้านใหญ่เลย นะครับ นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวข้างหน้านี่นะครับผม มอไซค์ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มาเนี่ยเข้าเขตน้ำเชี่ยวแล้ว นะครับผมก็กำลังจะไป แหลมงอบนะฮะ โอ้ย ถึงแล้วที่น้ำเชี่ยวนะครับ ไปหน่อยแล้วก็เข้าเขตแหลมงอบแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ยังไม่มีจุดหมายปลายทางเลยนะครับที่จะไปวันนี้เนาะ เดี๋ยวปั่นไปอีกสักพักนึงเนี่ยนะครับผมเจอแน่นอนเนาะ โอ้โหตรงนี้มีจักรยานขายด้วย นี่ งอบน้ำเชี่ยววะเฮ้ยมันใหญ่โตเนี่ย แวะถามราคาหน่อยดีกว่าเท่าไหร่เนี่ย ไปคุยเจ้าของร้านหน่อย
ยาวลายเหลืองเสี้ยวดำของมัน แกว่งไปมาอย่างช้าๆแล้วมันก็ย่อขาหน้าของมันลงเหมือนกับว่ามันจะรอเวลาที่จะกระโจนขึ้นมายังนั่งราบที่พวกเขากำลังพากันนั่งอยู่
ดูดิครับโอ้โหโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวแวะถามเขาหน่อยนี่คืองอบอะไรเนี่ย สวัสดีครับ
เสียงปืนลูกซองของมัน
สวัสดีว่าสวัสดีครับสวัสดีผมผ่านมาเนาะก็ขอแวะถ่ายคลิปหน่อยกันแล้วกันเนาะ ครับผมอันนี้เขาเรียกงอบอะไรครับนี่
และ
เป็นใบจากหมดเลยเหรอครับ อ๋อพูดแล้วนี้เบลอเลย
พวกเขา ไปคนละนัด และอีกสองนัดไปทางรุ่งและไอ้นิล
อันนี้ก็คืองอบใบจากเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้เนี่ยไปทำอะไรครับตกแต่ง
เจ้าเสือร้ายตัวใหญ่โต
ตกแต่งแล้วก็จะคุ้ม
มันกระโจนหลบกระสุนปืนทั้งหลาย
อ๋อ ครับแล้วอันนี้ก็คือแบบว่าเพิ่ง
ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว
เริ่มทำใหม่ใช่ไหมครับนี่เอามาตากแดดให้มันแห้งเป็นแบบนี้
มันหันหลังกลับไป
อ๋อครับ
หน้าท้าทายในพรานทั้งสี่
เนี่ยแล้วอย่างนี้ยครับราคาเท่าไหร่ครับนี่
หนึ่งในเสือทั้งสี่
แบบนี้180
อ่ะ
มันไม่ได้โยนกระสุนปืนทั้งหลาย
ธรรมดานี่ 150
ธรรมดาแบบนี้ 150
พรานทั้งสี่ ชนิด
แบบนี้180
จ้ะ
มันเลี้ยวคอมองขึ้นมาอย่าง
มันต่างกันยังไงอะครับนี่
อันนี้ใช้มันจะทำยากกว่ากัน
หน้า
อ๋อมันแพงที่ลวดลายด้วยใช่ไหมครับ
ราว ว่า
จะทำยากกว่า
มันหมายจะเอาชีวิตของพวกเขาทั้งสี่คนให้ได้
อ๋อ
เพราะว่าอันเนี้ยพอทำแล้วมัน
180
ดวงตาของมันสะท้อนแสงเหมือนเป็นประกายสีเขียวปั่น
จะแซมน้อย แต่อันเนี้ย เย็บรอบนึงก็แซมรอบนึงก็แซมอะจ้ะ
เหมือนแสงดวงเดือน
อ๋อครับผมมันก็เลยแบบว่าก็ต้องแพงตาม
แล้วมันก็อ้าปากกว้าง ส่งเสียงร้อง
ก็อย่าง
รา
คำราม
นี้ก็อีกราคา
ข่มขวัญข่มขู่ดังกระหึ่ม
อย่างนี้ 280ทำ
สะท้อนสถานไปทั่วทั้งบริเวณป่าทุ่ง
เข้าขอบสองชั้น
อ๋อ
ซ่านแห่งนั้น
ครับแล้วคือความแข็งแรงทนทานเนี่ยครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดแต่ว่ามันต่างกันที่ลวดลายแล้วก็การขึ้นลวดลายทั้งหมด
ก่อนที่มันจะกระโจนเข้ามาใส่พวกเขาอีกครั้ง
อ๋อครับผม อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
นี่งอบสาร นี่งอบสาร
คือเสียงปืนที่ดังขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งสี่กระบอก
งอบแบบงอบสารแบบโบราณ
ก็คือคุมได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ปืนวิ่งตลบกวนไปทั่วทั้งบริเวณ
เนี่ย โอ้
แต่กระสุนปืนทั้งหมดของพวกเขาไม่สามารถ
เนี่ยเรา คุมให้ดู
เอาได้ครับได้ครับ
ที่จะทำอันตรายเจ้าเสือร้ายตัวนั้นได้เลย
อย่างนี้อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ 250
มันหันมาส่งเสียงร้องคำรามโฮกขึ้นดังสนั่นลั่นป่าอีกครั้ง
250 บาท อันนี้คือราคาเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะอันนี้500เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ
อันนี้500
และย่อขาหน้าลง
380
350
หมายที่จะกระโจนขึ้นมาให้ถึงร่างหน้าของพวก
ครับ 250
แต่อันนี้ 280เพราะมันสองขอบ
เขา พรานรุ่ง
อ๋อครับผม
กระสุนปืนอาคมที่พรานเสือก็เคยให้เองไว้ยังไงล่ะ
ไซส์มาตรฐานคือ 150
ครับ
ยังเหลืออยู่หรือเปล่า พรานคมพูดออกมาเสียงดัง
โหคุณผู้ชมดูดิ
เหมือนกับว่าเจ้าเสือร้ายลายพาดกรตัวนั้น
อันนี้ก็เหมือนว่าดูแบบย้อนยุคหน่อยเนาะเหมือนคนโบราณที่เขาใส่กันเนาะ
มันจะฟังภาษามนุษย์รู้อย่างนั้น
ใช่อันนี้จะเป็นทรงกะโหลก
อ๋อทรงกะโหลก
มันอ้าปากร้องคำรามโอ้โอ้
มันก็ทรงทหารนั่นแหละ
ใช่ฮะ
ก่อนที่มันจะกระโจนหนีหายเข้าไป
ครับ
อันนี้เรียก
ในป่าใหญ่
ทรงกระทะแบบคุ้มหน่อยเพราะว่า
เฮ้ย
อันนี้
อะไรกันวะเนี่ย
อ่าครับ
มันจะเอาออก
ไอ้เสือนั่นมันฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องด้วยว่า
ลงทะเลได้เพราะมันจะไม่ปะทะเลย
ดูท่าว่ามันจะกลัวกระสุนปืนอาคมของพรานเสือนะเนี่ย
ครับ แล้วอันเนี้ยครับเขาเรียกทรงอะไรครับนี่
เหมือนกันจ้ะมันจะคุ้ม
เหมือนกันหมดเลย
มันเป็นเสือสมิงแน่นอนพรานรุ่ง
มากคุ้มน้อยเนี่ยบางคนเขาชอบ บานหน่อยบางคนเขาชอบ
ไอ้เสือตัวนี้มันเป็นเสือสมิง
ครับผมแต่อันนี้มันเหมือนว่าย้อนยุคไปเลยนะเหมือนที่ทหารเขาใส่แบบออกรบกันอะ
พวกเรายิงมันตั้งไม่รู้กี่นัด ยิงหนังมันไม่ขาดเลย
ใช่
<laughs> หรือ
มันกล้าดู
ว่าแบบมาแบบเดียวกันเลย
มาแบบที่นี่คือแบบของดั้งเดิมมีอยู่ห้าแบบนะคะ
พรานผมว่า แล้วนี่คือผมที่ไหน
อ๋อก็คืออันนี้คือของดั้งเดิมทั้งหมดเลย
เสียงร้อง
ใช่แบบ
คำราม
ที่มาโชว์ตรงนี้
ของเจ้าสมิงร้ายลายพาดกร
มีทรงกะโหลก ทรงกระทะ
ที่ดังเมื่อไม้พรานหนุ่มทั้งสี่คน
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
ได้ยินกันเป็นระยะระยะ
ทรงสมเด็จ
สลับกับเสียงหมาป่าหมาในที่ยังคงพากันเห่าหอนเสียงโหยหวนเยือกเย็น
เนี่ยโหดูดิครับ
ทรงสมเด็จคือเราจะไม่แต่งขอบมันจะเป็นขอบกลม
ฝีมือสุดยอดเลย
พอรุ่งสางสุริยา
ๆอันนี้เรามาประยุกต์
ครับ
ดวงตะวันกลมโตโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้ว
แล้วก็หัวแหลม แล้วก็ตรงกระดองเต่าสี่เหลี่ยมอ่ะ
นายพรานหนุ่มทั้งสี่คนก็พากันปีนลงมาจาก
ครับ อ๋อ
ห้าแบบ
นั่งห้างบนต้นซ่านใหญ่
อ๋อครับผม
แบบโบราณโดยตรงเลย
พวกเขาช่วยกันหาไม้หาฟืนมาก่อไฟเพื่อย่างเนื้อ
ครับครับแล้วอันไหนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับอันไหนทำยากที่สุดครับนี่ในบรรดาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
หัวแหลมนั่นแหละยาก
และพอบ่ายแก่ๆ
หัวแหลมทำยาก
พรานหนุ่มทั้งสี่คน
เพราะมันเย็บรอบแรง
ก็รีบพา
หัวหัว
เย็บรอบแรง
กันเดินทางออกมาจากป่าทุ่ง
หัวแหลมก็คือแบบไหนแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้แหละจ้ะ
ซ่านแห่งนั้น
อ๋อครับ
แล้วแยกพากันกลับไปยังหมู่บ้านของตน
แล้วเราก็ เรียนแบบของตรงอยุธยาแบบไซส์ใหญ่เนี่ย
ไอ้ชนกับไอ้วินกลับไปยังหมู่บ้าน
เห็นไหม หัวตัดอ่ะ
ครับครับ
ดงเสือร้องของพวกมัน
แล้วก็
อืม
ส่วนพรานรุ่งกับพรานคมก็พากันกลับ
มีทรงแบบเมือง หลวงเวียดนาม
ครับ
ไปยังหมู่บ้านดงหวาย
เนี่ยแบบเวียดนาม
ที่หมู่บ้านดงเสือร้องข่าว
ครับ
แต่ความทนทานของเขาจะทนกว่า
การเจอเสือสมิงที่ทุ่งมหาดถูกกระจาย
ครับ
เพราะว่ามันแรงทนทาน
ไปเพราะไอ้ชน และที่หมู่บ้านดงหวายข่าวของเสือสมิง
อืม
มันเป็นจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกันน่ะ
ที่ทุ่งซ่านใหญ่ พรานคมนั่นเองที่เป็นคนกระจาย
ครับ
ของเรา
ข่าว
จุดแข็งคือเราไม่ต้องมีโฟม
อีกแล้วหรือ
แต่ของอยุธยาก็จะมีโฟม
มีเสือสมิงเกิดขึ้นมาในป่าอีกแล้ว
แต่ว่าใบมันจะบางกว่าอันนี้
ไอ้เจิดพึมพำกับตัวเอง
อ๋อครับ
จะหนากว่า
เบาๆ
แล้วนี่ทำมานานยังครับนี่
มันยังคงหวาดกลัวกับคำว่าเสือสมิง
ทำตั้งแต่พ.ศ.
ไหมหลังจากที่ไอ้กล้าและไอ้น้อยเพื่อนของมันทั้งสองคน
335 34 นั่นน่ะ
มันตายเพราะเสือสมิงในป่าต้นเสือร้องแห่ง
35 34 โอ้โห นี่ตอนนั้นยังรุ่นๆอยู่เลย
ใช่ตอนนั้นหัวหมวกหัว6
นั้น
บาทตอนนี้หัว
เรื่องเสือสมิงในป่าทุ่งมหาและป่าทุ่งซ่าน
ไอ้ตัวในมันเนี่ยตัวในมันอ่ะ
ก็มีทั้งคนที่เชื่อ
ครับ
และก็คนที่ไม่
หัวละ
ครับ
เชื่อเหมือนเดิม
30ทำขายแต่หัว6 บาท
โอ้
เช้าของวันต่อมา
อันแล้วแบบนั้นทำยากไหมครับ
ที่หมู่บ้านดงเสือร้อง
แล้วหัวนี่คือเขาอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่ง
ตัวมันเป็นยังไงหรือว่าไอ้ชน
อ๋ออันนี้ก็คือว่าเราก็เอามาใส่นี่
เพราะว่าลูกนึงอ่ะเราจะ
เสือสมิงที่พวกเองสองคนว่านะ
ช่วยเหลือได้ห้าครอบครัว
พรานแผนถามขึ้นมา
ต่อหนึ่งใบได้ห้า
หลังจากที่นั่งฟังพรานหนุ่มทั้งสองคนเล่าจนจบ
คนตัดดาบมาขาย คนนั่งเย็บ
ก็เสือโคร่งตัวใหญ่ยังไงล่ะนะแผน
คนทำดอกจัน พวกเนี้ย
ตัวใหญ่มากๆ
ครับครับ
อย่างเงี้ย
เกือบเท่าควายเทียมเกวียนของน้าแผนนี่แหละจ้า
และคนก็ ตัด ขอบเนี่ยมาขายเนี่ยขอบเส้นยาวๆเนี่ยค่ะ
ไอ้ชนว่า
อืม
มันก็แค่เสือโคร่งตัวใหญ่ผิดปกติเฉยๆ
แล้วก็อีกคนก็ทำเสวียนเนี่ย
ครับ
ละวะ
แล้วลูกนึงก็ใช้เวลาที่กว่าจะออกขายได้เนี่ยเดือนหนึ่ง
ก็เองพากันคิดมากไปเอง เสือที่มันอยู่ในป่าใหญ่มันก็อย่างนี้แหละ
โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะ
ใช่เพราะเราต้องอาศัยแดด
อาหารอุดมสมบูรณ์
ครับ
ก็ปล่อยมันอยู่ธรรมชาติ
คือต้องให้แห้งแบบนี้เลย
ใช่ของตรงนั้นก็ไม่ต้องแพงมากเขาก็เอาแบบ
เหมือนกัน อีกอย่าง มันคงจะมาใน
แต่มัน
อ๋อ
ป่าเยอะ
จะเป็นลวดลายแบบนี้
มันก็เลยไม่กลัวคนน่ะสิ
ครับครับอันนี้ไหนขอเข้าไปดูหน่อยนะครับอันนี้ขออนุญาตใส่รองเท้า
ถ้ามันเป็นเสือป่าใหญ่ ว่าไม่จริง
มันจะเป็นแบบเนี้ย
มันคงแค่ที่เป็นสัตว์ละวะ
ครับ
คืออันนี้เขาสั่งว่าจะไปทำกลมไฟ
พรานหัวเราะเสียงดัง
อ๋อครับ
ไม่เชื่อคุณก็ปล่อยพรานทั้งสองคนเลยสักนิด
และนั่นก็คือข้างในนี่ก็คือ
แต่พานลูกพาน
สั่งทำหรือเปล่าครับ
เรียนไม่เขาสั่งทำที่เรียนก็จะส่งเมืองจีน
ตูน นายพรานใหญ่ของพรานก็ไหว ยิงเข้าไปกับฉัน
อ๋ออันนี้แล้วขอเข้าไปดูหน่อยอันนี้ขออนุญาต
ได้ค่ะ
และเสือตัวนั้น
ใส่รองเท้าไปหน่อยถอด
ได้เลยได้
มันก็ยิงไม่เข้า
ยากครับ
เลยจ้ะ
อีกด้วย
ขอบคุณครับ
เข้าไปเลยจ้ะ
พวกฉันพากันยิงมันเข้าไปตั้งหลายนัดยังยิงมันไม่เข้าเลย ไอ้วินแย้งออกมา
อันนี้ก็จะทำเป็นโคมไฟเดี๋ยวก็จะมีโคมมาให้เรา
อีกสองคนเริ่มตะโกนขึ้นมา มันพากัน
ครับผม
เราสำหรับ
ว่าสุดท้าย
อ๋อผมลืมปิดแมสเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
พวก พักตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้ทำโคมไฟ
ก็เลยมาเมียว่าเสือตัวนั้น
และนี่ก็คือเขาจะสั่งทำเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเอา
มันเป็นเสือสมิง ยิงไม่เข้า ข้าไม่ได้ละสิ
แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับก็คือมีใบตั้งแต่กี่บาทขึ้นไปนะ 180 250ขึ้นไปทั้งหมดเลย
นายพรานอีกคนหนึ่งขาเบาเสียง
มีทุกราคาเลยค่ะแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่
แถมยังหัวเราะเยาะ
อ๋อครับ
อะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นไซส์แบบไซส์
อัน
เอาละเอาละ
จัมโบ้ 2 เมตรอะไรขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ไซส์ 7,000
ถ้าพวกน้าไม่เชื่อเรื่องที่ฉันสองคนเล่าก็ไม่
โอ้
ถ้าเขาเคยสั่งทำแล้วค่ะ
เป็นไรหรอกจ้า
ครับแต่อันนี้คือส่งไปเมืองจีน
แต่น้าก็ควรที่จะเชื่อในฝีมือ
จ้ะเดี๋ยวเขา
ไป
พรานใหญ่ของผู้
เอาโครงมาให้เรา
ไปเมื่อไหร่ครับนี่
พาต้นไม้สองคนนั้นบ้างนะ
เดี๋ยววันที่
ไอ้พูดขึ้นเสียงเข้ม
15 เขาจะส่งโครงมาให้พอเราทำเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปเดี๋ยวก็ตีออกเมืองจีน
นายพรานใหญ่
โอ้
ใครมันก็เชื่อ
อย่างนี้แพงไหมครับ
แต่ว่า
พรานใหญ่กันได้ทั้งนั้นหรอวะ
อันนี้เราส่งเขาลูก120
620 บาท
แล้วเดี๋ยวเขาไปตีราคาเขาเองต่างหาก
ไอ้สองคนนั้น มันจะเป็นนายพรานใหญ่ได้อย่างไรกันวะ
อ๋อก็เท่ากับว่า
ถ้าแบบเขามีโครงมาให้เรา
มันก็เป็นพรานป่าเหมือนกัน
อ่าแล้วเราก็ทำราคาส่งด้วย
นะ
ครับผม
นายพรานอีกคนหนึ่งหัวเราะดังลั่นก่อนที่แกจะพูดออกมา
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้เอาโคมไฟอ่ะนะ
เอาละ
แต่นี่อันนี้
อืม
สรุปว่า
มันนี่เราก็มาแต่ง
พวกนั้นนะไม่เชื่อเรื่องที่ฉันสองคนเล่ามาทั้งหมดนี้ใช่ไหม
ลวดลายแล้วก็มาเพ้นลายเอาเองได้
ครับ
งั้นพวกฉันก็เลิกเล่าละ ไปเว้ย
อัน
โหกว่า
วิน
นี้เป็นหัวแหลมทรงแยงแมงมุม
เราสองคนกลับบ้านดีกว่าปล่อยให้พวกนายพรานใหญ่ทั้งหลายเข้าไปเจอกับตาตัวเองดีกว่า
นี่นะ ครับอันนี้ทรงใยแมงมุม
ไอ้ชวนชวนเพื่อนของมันกลับบ้านทันที
โห แต่ละอันฝีคือใจต้องนิ่งจริงๆฝีมือต้องถึงจริงๆนะเนี่ย
ฮ่าเอ้ยเราสองคนอุตส่าห์เล่าหลอกเล่นกันดีๆ
คนมันต้องใจเย็นนะถ้าใจเย็นทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้
ไม่มีใครยอมฟังพวกเราสอง
ครับครับ
เวลาไม่ใช่ว่าเราทำพูดแล้วจะขายหรือเปล่าอ่ะ
คนบ้างเลย ข้าโดนเสือสมิงมันขบหัวตาย
อ๋อครับ
มันต้องใช้เวลาแห้งอะไรเงี้ย
อย่ามาร้องโวยวายกันทีหลังก็แล้วกัน
ครับครับแล้วตัวไหนเนี่ยขายดีที่สุดนะครับเนี่ย
ไอ้ชนพูดขึ้นมา หลังจากที่เดินออกมา
ทุกแบบเลยมันเป
โอ้
ไกลพอ็สมควรแล้ว
นช่วงแบบบางคนก็ชอบลายนี้บางคนก็ชอบลายนู้นอ่ะคือ
อย่าไปเฉ่งชัก
อ๋อ
มันมาประสานรวมกันมาแล้วแต่คนชอบ
พูดพวกเขาอย่างนั้น มันไม่ดีนะชวน
แต่ที่จริงนี่
ครับครับ
พวกเขาคงจะเห็นว่าเราเป็น
คือขายได้ออกทุกแบบเลย
ครับครับแล้วอันนี้ก็คือกำลังจะสานทำอีกใช่ไหมครับนี่
แบบนั้น ก็เลยไม่เชื่อถือคำพูดของเราสองคน
อันนี้เราเอาไปเป็นวิทยากรให้เขา
ไปกับเขาไปเถอะนะ
โอ้ครับ
ฟานพูดขึ้นมา
เมื่อวานก็เพิ่งไปเป็นมา
อืมครับครับ
หรือว่า
แบบนักท่องเที่ยวก็มาที่กลุ่มท่องเที่ยวแบบเขาก็มารับของจากนี่ไป
ต่อไปข้าจะไม่เล่าอะไรให้พวกพรานใหญ่เหล่านั้นฟังอีกแล้วล่ะ
ก็คือที่
จริงเลย
น้ำเชี่ยวตรงนี้
พูดเรื่องจริงเสือกไม่มีใครเชื่อ
ตรงกลุ่มท่องเที่ยวของ กลุ่มรถสลินนะคะ
ไอ้ชวนยังจะ
อ๋อตรงมุสลิมตรงนั้น
ไม่เสียใจ
คือเราทำ
ชน เราก็เตือนพวกเขาไปแล้ว
เนี่ยแบบลวดลายแบบเนี้ยเขาจะสั่งมาเลยว่าเอาแบบไหนไงค่ะ
พวกเขาไม่เชื่อ มันก็ช่วยไม่ได้ จริงไหมวะ
อ๋อ
คือมันมีมากกว่านี้นะลายนี้เรายังไม่ได้ขายค่ะ
เองกับข้า ทำดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
ยังไม่ได้ขาย
วันนี้เราไปหายิงไก่ป่ากันดีกว่า
นี่คือลวดลายทั้งหมด
การ
ที่เขาสั่งให้ทำ
สานะ ไก่ป่า
โอ้อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
มันไม่ได้ตัวแบบว่า
อันนี้นี่อะไร
ก็
ดูทรงเหมือนเรือเลย
นี่ จาก
ทหารของพวกมันก็เยอะ
โอ้
ไปแอบซุ่มดักรอยิงมันไม่นานเท่าไรก็ได้ยิงแล้ว
เดี๋ยวไว้ทำเป็นแบบแหละ แต่ตรงไหนแบบ
หนักเนี่ย
ไอ้วินที่ชวนเพื่อนของมัน
เราไม่อยู่ร้านมา 3-4 วันลูกสาวเก็บขายเกลี้ยงเลย
เนี่ยแต่ว่าก็เบาดีนะฮะ
ก็ดีเหมือนกัน กำลังเซ็งอยู่พอดี
เราค่ะ
ได้มาจะเอาไปทำเป็นสิ่งใหม่ของเขาเลย
จะทำแต่จะตรวจไม่ดี
โอ้ครับผม
นะ กลิ่นหอม
ไม่ได้แขวนตรงไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะเอง
ว่าแล้ว
อ๋อครับ
กูก็เริ่มที่จะหิวข้าว
แล้วนี่ทำคนเดียวใช่ไหมครับนี่
ทำเป็นกลุ่ม
เมื่อพูดถึงเรื่องกิน
อ๋อก็คือว่าเรา
ไอ้สมิงจึงยิ้มออกมาว่า
แต่คือว่าพี่อยู่ตรงนี้คนเดียว
ได้
แล้วตอนนั้นเขาก็มาอ่ะแล้วก็
ชาวบ้านออกมา
เราขาดตรงนี้เขาก็มา
จากหมู่บ้านดงเสือร้อง
ตอนถึงเวลาเราก็เอามาเย็บ
ได้
แย่
อายุ
ทำออกมาดู
แล้วคราวนี้แย่แล้ว
นะคะ อัพ 50ขึ้น
มีนายพรานสองคนถูก
อ่าครับ
คือว่าเราไม่ค่อยบอกขายราคาเท่าไหร่แต่เราก็คือ
เสือจับกินที่ป่าทุ่งสร้าง แย่แล้วจ้า นายพรานในหมู่บ้านของเราโดนเสือสมิงจับกินแล้ว
ช่วยเหลือคนในครัวเรือนในหมู่บ้านเราให้มีงานทำ
ครับผม
เสียงชาวบ้านคน
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกขายมากเนี่ยมันจะขายยากแล้ว
หนึ่ง วิ่งตะโกนร้องบอกคนอื่น ในหมู่บ้าน
ครับ
ว่าเวลาของส่งมาเงินก็จมอยู่ตรงนั้น
ดงเสือร้อง
ใช่ใช่ครับครับ
เออ
เพราะมันไม่ใช่เป็นของกินนี่มันเป็นของใช้แล้วระยะเวลาที่ใช้มันเป็น 5 ปี
ไม่รู้ว่ายังไงกัน แต่มีนายพรานโดนเสือจับกินที่ทุ่งสร้างนะ
10 ปีอ่ะ
แล้วนายพราน
ครับผม
ที่โดนเสือมันลากไปกินล่ะ
อืม คืออายุมากสุดก็คือ10 ปี
ก็
ใช่
ที่อยู่ได้
ไป รอดทางขึ้นมา
โอ้โห
คือแต่เข้ามาที่ก็ซื้อกันเยอะอะ
พรานมั่นจ้า พรานมั่น
แล้ว
อยู่
จ้า
ก็
ที่เงินช่วยลูกช่วยหลานเลย
คือมันก็อยู่ที่ว่าเราใช้งานด้วยไงถ้าเราออกแดดออกฝนมันก็
อ๋อ
รูปร่างของแก
คงไม่ถึง10 ปี
มัน
ใช่
5 ปี
สูง
ครับครับ
อะไรนี้นะคะแต่
180
ครับผม
อยู่ที่ลำห้วยแห้งไม่ไกลจากหมู่บ้านของเราเท่าใดนัก
ว่าการ ผลของการที่เวลาเราใช้เนี่ยหนึ่ง มันจะระบายเหงื่อออก
พระผ่านของนักข่าวของหมู่บ้าน
ไม่ทำให้คันศีรษะ
รายงานข่าวของแก
ไม่
ครับ
ให้กับคน
เป็นเชื้อราเพราะว่ามัน
ที่เดินเข้ามาฟัง
ถ้าเรามีหัวข้างในเนี่ยเวลาเราใส่ไปอย่างเงี้ยเหงื่อมัน
แล้วใครกันที่ลง
ครับ
จะระบายออกอะ
ไปเจอร่างไอ้สมิงของพรานมั่นนะ
ครับผม ครับ
แล้วมันทำให้คัน
มันจ้อยถามขึ้นมาอีก
แต่สมัยก่อนน่ะเขาจะยาปวดนี่เขาจะลงไอ้น้ำมันยาเรือ
ไอ้วิน มันไปเจอ มันเล่าว่ามันกำลังจะออกไปดูเจ้าขาวที่มันผูก
อืม
แล้วก็พอเราใช้งานเสร็จเราหาอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยตักน้ำได้
เอาไว้ เลยละห้วยขึ้นไป แต่มันไปพบกับร่างของพรานมั่นเข้าก่อน
อ๋อครับโอ้ยเป็น
มันก็เลยแบกร่างของพรานมั่นขึ้นมา
ประโยชน์หลายๆ นะครับผมฝากร้านหน่อยครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว
รับปากว่าไว้กับต้นฟัง
ค่ะร้านหมู่บ้านงอบน้ำเชี่ยวนะคะเบอร์โทร 085 278 5143สั่งได้นะคะ
แล้วใครกันล่ะที่โดนเสือลากเอาไปกิน มันก็อยากถาม
ครับผมครับ
แบบได้เลยค่ะ
ที่ อยู่ได้ แต่จำใจเอาซะเลย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งว่า เออก็พรานเตี้ยกับพรานหนูน่ะสิมันสองคนถูกเสือลากเอาไปกิน
แล้วเนี่ยครับผมจะไปเอ่อ
ได้ยินไอ้ทิดมั่นมันเล่าว่าอย่างนั้นนะ
เส้นทางเนี่ยครับมีที่แบบ แนะนำหน่อยไหมครับ
ที่ป่าทุ่งสร้าง
อ๋อไปตรง
คือก่อนหน้านั้น
โน่น
เนี้ยไปตรงนี้แหละเลยไป
ไอ้ทิดมั่นมันว่าเสือตัวนั้น
ประมาณสัก 2-3 โลก็จะถึงหาดทรายดำ
มันจำแลงแปลงกายมาเป็นนายพราน
ครับ
หาดทรายดำจะอยู่ด้านฝั่ง
มาขอนั่งผิงไฟด้วย
ฝั่งซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะแล้วขี่เข้าไป
พอเช้ามืด ทุกคนเห็นว่าไม่มีอะไร
แล้วก็ไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นกระโจมไฟแหลมงอบ
นายพรานคนนั้นก็ยังนั่งยิ้มให้กับพวกมันอยู่ที่
อ๋อ
แล้วก็มีร้านขายส่งแบบพวก
ข้างกองไฟ พวกมันก็เลยพากันปีนลงมาจากนั่งห้าง
ของทะเลอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับครับ
พอตีนทุกคนแตะพื้นดินเท่านั้นแหละ
แล้วก็เลยไปแล้วก็เลยเลี้ยวขวาไปอีกหน่อยก็จะเป็น
ไอ้คนที่นั่งผิงไฟอยู่ก็กลายร่างเป็นเสือใหญ่
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
กระโจนเข้ากัดขย้ำพรานเตี้ยกับพรานหนูเลย
อ๋อครับแล้วถ้าเนี่ย เคยผ่านตรงเนี้ยครับเรามีเป็นไทยจนเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนั้นออกไปไหนอะครับ
พรานมันได้เห็นดังนั้น มันก็โกรธห้าว หนีอย่างไม่คิดชีวิต
ใช่
วิ่งฝ่าดงพงหนาม
ตรงขึ้นเลยตรงนี้ไปหน่อยครับแล้ว
หนีเจ้าเสือสมิงตัวนั้น
อ๋อแหลม
ก็เลี้ยวซ้าย
มาหมดแรงอยู่ที่ริมลำห้วยแห้งนี่
มะขามแล้วเหรอคะ
อ๋อแหลมมะขามใช่ไหมครับ
แหละ
แต่มันจะมีทางเข้าไปอีก
ทิดปานรายงานข่าวเด่นประจำวันนี้
อ๋อครับ
นะจะมี
ของแก ครับ
มีโต๊ะวาลีที่ว่าสมัยก่อนมันจะมีเวลาหลัง แล้วจะเป็นภาพอะไร
อ๋อครับผมครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับและตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เข้ามาที่บ้านแหลมมะขามแล้วนะครับผมเมื่อกี้จะหยิบกล้อง GoPro มาถ่ายนะครับ แบตหมดซะก่อนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับใช้กล้องมือถือนี่นะถ่าย นะครับผม เข้ามาทางนี้นะครับโอ้โห ทุเรียน แล้วก็มียางเนาะ โอ้โหมากมายนะครับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไหนลองเข้าไปดูหน่อยสิ มีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีอะไร เข้าไปนี่เหมือนเป็นป่าสับปะรดล้วนๆเลยนะฮะนี่แล้วก็ป่ายางเนาะ โอ้อากาศร่มรื่นดีมากๆเลย นะครับ เย็นดีด้วยเนาะ เข้ามาเนี่ยนะครับผมเนี่ย ป่ายางทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้อะไรเนี่ย หลวงพ่อฟาร์มไก่ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ กำลังจะกลับแล้วนะฮะ ข้างในนี่ เหมือนเป็นช่วงที่อะไรล่ะโควิดด้วยเนาะ ทำให้แบบว่าแหล่งท่องเที่ยวข้างในเนี้ยเนี่ยนะครับ มันซบเซาลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปถึงวัดเลยนะครับ แล้วก็ออกมาเนาะก็ถามกับร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งนะครับอยู่ละแวกนั้นแหละเนาะเขาบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยคนเนี่ย มาเที่ยวกันเยอะนะครับข้างในนี้เนี่ยนะครับแต่อันนี้คือโควิดเนาะเลยต้องทำให้แบบว่าปิดตัวลงค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะมาเหนื่อยๆนะครับผมแวะอุดหนุนไอติมลุงก่อนนะครับกำลังข้ามถนนมานะฮะโอ้โหรถโคตรเยอะเลยนะครับ ข้ามมาได้เลยครับ ข้ามมาได้เลยครับข้ามมาได้เลย ครับ ลุงเดี๋ยวผมอุดหนุนลุงหน่อย ลุงเอาข้าวไปร่มๆหน่อยดีกว่าเนาะป้าเอาข้าวไปริมๆนั่นหน่อย เนี่ยตรงนี้แหละ มีอะไรขายบ้างครับ
เนี่ยมันด้านเนี้ยมันจะมี
อันนี้เลยนะ อุ้ย ครับ อ๋อมีลิ้นจี่กาแฟ ผมเอา
มีงาดำมีเป็นเพื่อนมี
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
ครับผม ลุงขายได้กี่แท่งแล้วครับวันนี้
ขายได้อยู่20 กว่าแท่งละ
ฮะ
20 กว่าแท่งละ
20 กว่าแท่งแล้วเหรอกำไรดีไหม
แต่พอได้อยู่อะ
พอได้เหรอ
อาจารย์ครับ
เอาอันนึงก่อนครับ
นะ
อันนี้ปั่นจักรยานขายอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เพิ่งขายได้ยังไม่ถึงปี
เหรอ
เมื่อก่อนขี่มอไซค์
กำไรไม่ดีใช่ไหม
มาขี่จักรยานแบบเราไม่ทันเขาไง เขามีมอไซค์เขาก็ไปตัดหน้าเราหมดเงี้ย เราขี่จักรยานแล้วก็ตามหลังเขาได้ไม่ได้มา
อืม
แต่ก่อนใช้มอไซค์นี่รถไปชนกันเนี่ย เลยเสียหายเลยก็ เลยรถก็พังเลยก็คู่กรณีก็เสียชีวิตด้วย
อืม
เลยก็หมดตัวขายบ้านหลังหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเราพรบขาด
โอ้
ประกันก็ขาดด้วยไง เลยก็ยอมรับความรับ
อืม
เลยไปติดคุกก็3 เดือน
อันเนี้ยลุงในกำไรแท่งเท่าไหร่
2 บาท
3 บาทใช่ไหม ลุงกินข้าวยัง
อ๋อยังเดี๋ยวกินตอนเพลนนะผมพาข้าวมาเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
เปล่า ไหนๆแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะไม่น่าเกลียดหรอกอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ผมก็หิวข้าวเหมือนกันแต่ผมเอาตรงนี้เนี่ยผมว่าผมจะอุดหนุนลุงสัก
อ๋อ
เอาให้ได้สัก2-3 แท่งอ่ะ ผมก็ปั่นมาไกลเหมือนกัน เนี่ยตรงเนี้ยได้อยู่ไม่ไรหรอกลุง
ใช่
อืม
เดี๋ยวลุงเข้าไปในบ้าน ลุงเขาเรียกอยู่
อืม
ฝั่งนี้เขาเรียก
เหรอ
ผมออกมานะ
ลุงจอดตรงนี้แหละมาเร็วมานี่มาเดี๋ยวผมเลี้ยงมาเร็วมาช่วยเขาอุดหนุนหน่อยมาเดี๋ยวผมจ่ายเองมา เร็วไอ้หนูมาเอาอะไรเร็วมา แล้วพี่เลี้ยงเองมาเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเร็วเอาอะไรเอาอะไร
ซื้อหลายอันเลย
เอาอะไรหนูเอาอะไร
อะไรแต่อะไรเนี่ยลุงก็ไม่รู้เลย ต้มสละเหรอ
เอาไปเตย
8 อัน 8 อันก็50 48เนาะ อันละ6 บาท
อืม
8 อัน 48อันนี้20
68
8 บาท 68ทอน3 32เหรอ เอ๊ะ8 32
ลุงคิดอันนี้ยัง
อ่ะกินแล้ว
สองคิดแล้วใช่ไหม
อ่ะอันนี้20
อ่า
2เนาะ เยอะ ครับ
ขอบคุณพี่เขาลูกขอบคุณค่ะ
ครับ จ้าค่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อตันหยงค่ะ
ฮะชื่ออะไรนะ
ชื่อตันหยงค่ะ
เนาะโอ้ชื่อน่ารักเนาะ <laughs> ครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับผมมาอุดหนุนหน่อยนะครับผม
ครับ
กาแฟโบราณนะครับลุงชื่ออะไรครับ
คุณดำรงครับ
ชื่อดำรงนะครับผมก็ขายอยู่ละแวกนี้เนาะ
ครับผม
แถวแถว น้ำเชี่ยว
น้ำเชี่ยว
หนองเสม็ดแถวละแวกนี้
ลง ครับ
เนาะผ่านไปผ่านมาเจอลุงเลยนะครับจักรยาน3
ทำถึง
ล้อนะครับ นี่เลยนะ
ครับผม
มาช่วยกันอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมเข้าก่อนจะโดนรถชนครับผมขอบคุณมาก